Now I know. I know who called me. Goddess, I will guide the spirit, as you have asked me to. I hope my choice is the right one.
Well, I'm always the one who has to clean up.
อ่านี่คือในส่วนแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ จากแพ็กเกจ สามพันสองร้อย ก็จะเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ จาก หนึ่งพันหกร้อย ก็จะเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห อันนี้มีรับประกันครับว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเติมตังค์เนี่ยก็พูดว่าผ่านมาทางจากหมีนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเปิดกาชาได้แต่ตัวที่ต้องการนะครับ ฮีอ่า สวัสดีครับ หมี Luckybear นะครับ อันนี้คือ mastery นะครับ อันนี้คือของใส่นะครับ ตัวละครที่หมีลงก็จะมีคิดแดงนะครับ แล้วก็โคแดง แล้วก็คารินนะครับผม ซึ่งหมีเปิดจูจูไม่ได้เนาะ อันนี้ในส่วนเครื่องประดับนะครับ อ่า ยังไงก็ก่อนจะพาไปผ่านบอสจูจู แล้วก็ทำบัคจูจูนะครับ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ หมีมีผลงานใหม่ทุกวันนะ อ่า เริ่มมาอันนี้หมีจะเอาคารินเล่นเป็นแทงนะครับ ก็เหมือนคิดตั้นยากมากเลยครับ เล่นเหมือนกันเลยครับ แต่ตัวนี้หมีมองว่าง่ายกว่าเนาะ เนี่ยโผล่มาเราก็แยกตีเลยครับ มันจะมาตีคารินใช่ไหม เราก็แยกคารินเนี่ยออกมาจากเพื่อนๆนะครับ อ่า เราก็หล่อยบอสไป อ่ะ พอบอสใช้การคุ้มครองกับการทำลายเนี่ย ให้เรากดรวมปาร์ตี้อย่าตีครับ อารมณ์เหมือนคิดตั้นยากมากเลย จุดกลางเต็นท์อ่ะ เพื่อนๆ เพื่อนๆน่าจะจำกันได้เนาะ buff สีฟ้ามันคือ buff สะท้อน อ่า แล้วเราก็วิ่งหลบลงมาก่อนครับ เสร็จแล้วเนี่ยบอสบอสมันจะพุ่งชนให้เราหลบก่อน เราดูที่ skill pattern บอสได้เลยครับ อ่า เราก็แยกอัดเหมือนเดิมครับ อ่า ถ้าเกิดบอสมาตีจูจูหมีก็เอาจูจูวิ่งหนีเนาะ บอสล็อกที่ใครก็ให้วิ่งหนีวนไปครับ แค่นั้นเอง หมีมองว่าคิดตันยากมาก ยากยากกว่านะ ไอตัวนี้ยังไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยลุกเล่นเท่าไหร่ แต่ก็เอาเรียกว่าน้องๆคิดตันแล้วกันเนาะ จุดกลางเต็นท์สองอะไรก็ว่าไป อ่า เราก็หล่อยไปเรื่อย ตอนนี้มันมาล็อกโคแดงใช่ไหมหมีก็จะเล่นโคแดง อ่า แต่ว่าตอนนี้มัน buff สะท้อนแล้ว อ่า เราก็วิ่งวนไปนะครับ โอ้ อันนี้พลาด โดนมันพุ่งชนแต่ไม่ตายโชคดี ไม่เป็นไรฮะ อ่า เราก็หล่อยต่อไปนะครับ พอมันใช้กายหินมาเราก็วิ่งออกจาก เอ โอ อี มันเนาะ แล้วก็เข้าไปยิงเหมือนเดิม บอสไม่มีอะไรครับ ก็แค่เวลามันสะท้อนเสร็จอะให้เราล่อมัน เอ โอ อี หนึ่ง skill แล้วมันจะพุ่งชน พอมันพุ่งชนเสร็จเราก็ยิงปกติเลยครับ แค่นั้นเอง อ่าพอมันการคุ้มครองก่อนเราก็ยิงสักทีสองทีพอใกล้ครบแล้วก็อ่ากดรวมปาร์ตี้แล้วก็วิ่งแยกออกมาแค่นี้ครับ เราก็รอ buff สีฟ้ามานะครับเห็น buff สีฟ้าครับเพื่อนๆนะคือ buff สะท้อนเนาะ อ่าพอ buff สะท้อนหมดเดี๋ยวเราก็ล่อก่อนอ่าให้มา เอ แอล อี หนึ่งทีแล้วให้มันพุ่งชนอีกทีหนึ่งก่อน อ่าเห็นไหมฮะพอมันพุ่งชนเสร็จเราก็ยิงมันเหมือนเดิมแค่นั้นเองครับบอสตัวนี้ไม่มีอะไรเลยโอ้โห เพื่อนๆเล่นวิธีแบบแบบหมีก็ได้ไม่ต้องไปทำบั๊กก็ได้นะมันตื่นเต้นท้าทายกว่า เดี๋ยวหมีจะสอนต่อไปคือวิธีการทำบั๊กนะครับสำหรับถ้าเพื่อนเพื่อนพยายามแล้วมันไม่ผ่านจริงๆอะเนาะก็ใช้วิธีทำบั๊กก็ได้เนาะ เราสะดวกทางไหนก็เอาทางนั้นเลยง่ายดี จริงๆตอนแรกหมีจะไม่ลงวิธีทำบั๊กด้วยแต่ว่าเออเราลงเป็นสองอย่างเลยดีกว่าเพราะหมีเข้าใจไงแบบผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยแม่งเล่นยังไงก็ไม่ผ่านเว้ยเพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ย แบบเห็นกิจกรรมแจกตัวแดงบวกหมีรู้ตอนนี้ผู้เล่นใหม่เยอะมากเว้ยทีนี้บางคนเขามาเล่นเขาไม่รู้ไงว่าเออต้องทำอะไรบ้างบางคนก็ยังไม่รู้ค่าพลังต่อสู้รวมกันสี่ตัวยังไม่ถึงแสนมันผ่านไม่ได้อยู่แล้วพูดจริงๆหมีเข้าใจทุกคนนี่เนี่ย เดี๋ยวหมีจะมาพา ไปลงแบบลาการทำบั๊กนะครับว่าต้องทำยังไงเนาะอ่า อันนี้ก็หมีก็ continue ใหม่เนาะคราวนี้จะเล่นแบบทำบั๊กนะ
May you be blessed.
ให้เพื่อนๆวิ่งตามหมีนะครับตัวนี้ทำบั๊กง่ายกว่าเออตัวที่แล้วอีกอากิล่าเนาะตัวนี้ทำง่ายกว่า เริ่มมาแล้วก็เอาคารินวิ่งไปหาบอสเหมือนเดิมครับใช้ไว้ใช้ไว้แต่ว่าไม่ตีบอสนะอ่าเราก็มาทางขวาครับลากบอสมาเนาะ ไม่ต้องไปสะกิดบอสเลยครับเราไม่ต้องไปทำอะไรบอสเลย ตรงนี้มันจะมีสี่แยกให้เราตรงมาแล้วเลี้ยวซ้ายแบบหมีเงี้ยนะฮะอ่าเราก็ลากบอสมาไม่ไม่ไม่ต้องไปชนบอสนะบอสมันตีแรง เพื่อนๆสามารถผ่านอย่างพลังเท่าไหร่ก็ผ่านหมดครับถ้าทำตาม trick หมีอันนี้นะอ่าเราก็ลากบอสมาเหมือนเดิมครับเออนี้หมีขอพูดว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่รีบทำบั๊กนะเพราะว่าตอนแรกหมีก็คิดว่ามันไม่แก้บั๊กเหมือนอากิล่าแต่มันแก้เว้ยทีนี้ก็เลยไอไออันเนี้ยหมีก็ไม่แน่ใจจะอยู่ได้สักอาทิตย์หนึ่งหรือเปล่าแต่มั่นใจว่าน่าจะอยู่จนถึงอัพ patch แล้วเนาะ เนี่ยครับเราก็ลากบอสมาตามหมีเลยเนี่ย โผล่มาตอนแรกแยกขวาก่อนแล้วก็ไปแยกซ้ายแล้วก็ตรงมาแยกซ้ายเนี่ยวิ่งตามหมีเลยเนี่ยแต่ว่าเราต้องรอบอสด้วยนะถ้าเราวิ่งห่างจากบอสมากเนี่ยบอสมันจะ warp กลับเนาะ ถ้าเราวิ่งให้บอสเนี่ยตามหมีอย่างที่หมีทำอย่างนี้เลยครับแค่นั้นเองอ่าเห็นว่าพอบอสยืนค้างแล้วมันไม่กลับก็คือ bug แค่นั้นเองครับแต่ถ้าเกิดบางทีเราทำพลาดเนี่ยบอสมันจะ warp กลับอันนี้คือเราพลาดนะเราต้องไปลากกลับมาใหม่แค่นี้ครับเห็นนะชิวๆสบายเลย แนะนำเอาเป็นตัวตีใกล้ครับ แต่อันนี้หมีไม่รู้นะถ้าเราไปตีใกล้มันจะเป็นไรหรือเปล่าแต่ไม่น่าเป็นไรหรอกเพราะว่าเหมือนแบบบอสบอสมันบักไปแล้ว <laughs> มันยืนค้างแงกเลยอะ อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ผ่านจริงๆก็ใช้วิธีได้นี้ได้นะครับหมีเข้าใจมีผู้เล่นใหม่เยอะ อย่าอย่าว่าอย่างนี้เลยผู้เล่นเก่าบางคนก็ยังไม่ผ่านคิดต้านยากมากใช่ไหมเนี่ยถ้ามาเจอตัวนี้ก็ไม่ต่างกันหรอกหมีเข้าใจเลยเนาะแล้วก็เอาเป็นวิธีทำบั๊กเลยแล้วกันนะก็แนะนำให้เพื่อนๆรีบทำบั๊กให้ผ่านนะครับอันนี้ก็แนะนำจากใจเลยไม่งั้นก็ เกิดแก้ไปแล้วนี่หมีไม่รู้นะก็ต้องมาเล่นวิธีแรกแบบหมีอะ อ่าก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับกระดานจูจูนะครับ อันนี้หมีสรุปแบบครบถ้วนเลยเนาะมีทั้งเล่นผ่านปกติแล้วก็แบบทำบัคนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูวิธีผ่านแล้วลองเอาไปใช้ได้นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สำหรับ patch นี้ก็ที่อัพ patch มานี้ก็คือจบ patch แล้วเนาะหมีลงข่าวสารอัปเดตอะไรในเซเว่นไนครบหมดนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้หมีทำอะไรก็สามารถมาลงใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับ บอกได้เลยให้หมีรีวิวตัวละครไหนเอาดันไหนอะไรอย่างเงี้ยบอกหมีได้ แล้วก็ช่องหมีเป็นช่องที่ทำตามใจคนดู ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆอยากให้หมี spoil หนังเรื่องไหนเฮ้ยพี่หมีชอบเรื่องนี้จังอ่าการ์ตูนอะไรก็ได้ได้หมดเลยไมฮง My Hero ตอนนี้ก็จะมีดาบพิฆาตอสูรทำอยู่เนาะ อยากจะได้เรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวหมีจัดให้หมดเลยเนาะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ ค่อยๆทำไปเนาะ อ่า ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ อ่า มีรักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ อ่า สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ สามพันสองร้อยเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเหลือ เจ็ดร้อยสิบห้า นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจ เอ่อ แบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็กอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ อ่า ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่าเติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี